สวัสดีค่ะ ลูกๆที่น่ารักของคุณครู วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นม.1 กันนะคะ ซึ่งเรื่องที่คุณครูจะสอนในวันนี้ คือเป็นเรื่องของสาเหตุที่มาของภาษา เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่มาของภาษาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยว่า พิจารณาดูว่าคำศัพท์ของแต่ละคำเนี่ยนะคะ มันมีที่มาของภาษายังไงบ้าง ซึ่งเราจะเริ่มจาก การเลียนเสียงธรรมชาติ คำอุทาน การสร้างคำใหม่ เสียงเด็กทารก ดูซิว่าสาเหตุที่มาของภาษาทั้ง 4 ที่มาเนี่ย มันจะมีคำศัพท์คำใดบ้าง ที่เป็นการเลียนเสียงธรรมชาติ หรือว่าคำอุทาน การสร้างคำใหม่ แล้วก็เสียงเด็กทารก ซึ่งคุณครูเชื่อว่าจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันของเรา เราใช้คำพวกนี้กันจนเคยชิน แต่เราไม่เคยทราบว่าจริงๆแล้วคำเหล่านี้มันมีที่มาของภาษายังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทราบกันนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ ที่มาของการเลียนเสียงธรรมชาติ ครูเชื่อว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราใช้ภาษาหรือว่าการสื่อสารกันเนี่ย เราอาจจะแอบใช้การเลียนเสียงธรรมชาติเป็นกิจวัตร จนเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคำนี้มันมีที่มาจากไหน ยกตัวอย่างคำง่ายๆเลย เช่นคำว่า โครม ตุ๊กแก อย่างเงี้ย ก็คือเป็นเสียงธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็มาบัญญัติเป็นคำศัพท์คำใหม่ๆขึ้นมา ต่อไปค่ะ คำอุทาน คำอุทานเนี่ยเราจะเจอบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็น อุ๊ย ว้าย โอ๊ย เห็นไหมคะ คำเหล่านี้เนี่ยในภาษาพูดเราใช้กันอยู่เป็นประจำ หรือแม้กระทั่งการสร้างคำใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่การสร้างคำใหม่เนี่ยล้วนแล้วจะมาจากการทับศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วก็มาสร้างเป็นคำศัพท์ภาษาไทย เป็นการทับศัพท์โดยการเอาเสียงของคำภาษาต่างประเทศ แต่ว่าเอามาเขียนเป็นคำไทย แบบนี้ก็เรียกว่าการสร้างคำใหม่ หรือแม้กระทั่ง การบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ วิทยุ โทรศัพท์ โทรทัศน์ อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะเป็นการสร้างคำใหม่ทั้งนั้นเลย และก็ที่มาสิ่งสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งที่ครูจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเสียงเด็กทารก เด็กๆเชื่อไหมว่าคำว่าแม่ อันเนี้ยก็มาจากเสียงเด็กทารก แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาลองดูกันแล้วว่า เด็กทารกมักจะพูดคำนี้ได้เป็นคำแรก ป๊าป๊า มาม่าอย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นพอเราทราบแล้วเป็นเบื้องต้นนะคะ ว่าสาเหตุที่มาของภาษามันมีมาจากที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเด็กๆลองทบทวนบทเรียนนี้ โดยคุณครูจะให้แบบฝึกหัดไป 1 ชุด เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆ ให้นักเรียนเลือกคำ คุณครูจะกำหนดคำไว้ แล้วให้เลือกคำมาเติมว่าคำเหล่านี้มีที่มามาจากสาเหตุที่มาของภาษามาจากที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ
เด็กๆ คะ อันนี้เป็นหน้าแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ โดยที่มีคำชี้แจงตรงนี้ชัดเจนว่าให้นักเรียนพิจารณาคำศัพท์ข้างล่าง แล้วก็เลือกมาเติมให้เหมาะสมกับสาเหตุที่มาของภาษาค่ะ โดยคำศัพท์ที่คุณครูกำหนดให้ได้แก่คำว่า ปะ อุ๊ย โทรทัศน์ ป๋า เปรี้ยง คอมพิวเตอร์ ตุ๊กตุ๊ก พ่อ ว้าว แม่ โครม วิทยุ โอ๊ย ตุ๊กแก และโทรศัพท์ ให้นักเรียนนำคำเหล่านี้นะคะ มาเติมว่ามีสาเหตุที่มาของภาษาจากที่ใดบ้าง 1. คำไหนที่มาจากการเลียนเสียงธรรมชาติ คำใดที่มาจากการอุทาน และคำใดที่มาจากการสร้างคำใหม่ และสุดท้ายคำที่มาจากเสียงเด็กทารก คุณครูเชื่อว่าความรู้ที่คุณครูให้ไปเบื้องต้นจะทำให้นักเรียนทำใบงานที่ 1.1 เรื่องสาเหตุที่มาของภาษาได้นะคะ โดยให้ทำลงในสมุดค่ะ แล้วนักเรียนก็ส่งคุณครูกลับมาในทาง Classroom ก็ได้ หรือว่าอาจจะส่งเป็นภาพถ่าย แล้วก็ส่งเข้ามาในห้องแชทของเราก็ได้นะคะ โอเคค่ะ